ยิงเหรอยิงเหรอเฮ้ยยิงยิงมึงยิง <laughs> สไลด์เลยฮะคุณผู้ชม <laughs> เอายังไงลุกลุกลุกขึ้นมามึงมึงลุกขึ้นมามึงใส่กางเกงในสีอะไรเนี่ยอ้าวสไลด์แล้วจ้าสไลด์แล้วอ้าวอ้าวอ้าวมึงเห็นตรงนี้เป็นสไลเดอร์เหรอเอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมคือเกม GTA V นั่นเองเย้นะฮะ part นี้เป็น part ที่สามแล้วนั่นเองก้อนนี้เราก็จะมาแต่งรถกันนั่นเองนะฮะสำหรับคราวที่แล้วนะฮะมีน้อง <laughs> หลังขี้มูกขนาดนี้เลยเหรอนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำการปล่อยไปนั่นคือ เอช ทู หรือว่า เอช ทู อาร์ นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะสามารถดูลิงก์ข้างล่างใต้ description ได้เลยนะฮะหลังจากคราวที่แล้วก็ได้มีน้องเนี่ยทำการ request เข้ามาเกี่ยวกับ Yamaha R วัน นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแต่งรถ Yamaha R วัน กันนั่นเองนะฮะเป็น Superbike ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นั่นเองหรือว่า พัน ซีซี นั่นเองนะฮะแต่เขาให้มาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ารถคันนี้นะฮะจะสวยโดนใจทุกๆคนมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่าอ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบอเอาบออ้าวหัวโล้นเหมือนกันซะด้วยอืมหัวโล้นเหมือนกันด้วยอืมอืมอืมมึงอืมอืมมึงตายคาที่นั่งเลยมึงตายคาที่นั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สุดใจมันไม่สุดใจอืมยิงไข่ <laughs> นะยิงไข่ด้วยนะฮะแหมถือว่าโอเคนะฮะเรามาดูอย่างแรกเลยก็คือ body นะฮะ body ก็คือพวก frame ข้างๆนั่นเองนะฮะสำหรับคันนี้ที่ผมได้ทำการ random ออกมานะฮะจะเป็นสีม่วงนั่นเองก็บอกได้เลยครับผมว่าเป็นรถที่สีตุ๊ดมากนะฮะด้านหน้านี่ไฟนี่จะตาเหมือนนกแก้วเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าตาไม่โตมากนะฮะอันนั้นจะเป็น ซี บี อาร์ พันนั่นเองนะครับส่วน frame ด้านล่างนะฮะตรงล้อรถก็จะเป็นสีม่วงเช่นกันนะฮะปั๊มเบรกนี้เป็นปั๊มเบรกอะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดใช้นี้มันอาจจะไม่เห็นเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอใช้เป็นนี่ดีกว่าอ่านะฮะปั๊มเบรกนี่น่าจะเป็นของแบมโบนะฮะเพราะว่านี้ก็ถือว่ามีการแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโลโก้เขาก็จะเขียนว่า อาร์ วัน เป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับด้านหลังนะฮะท่อเนี่ยนะฮะมันจะออกด้านหลังนั่นเองอาจจะออกตรงที่นั่งนั่นเองนะฮะแต่ว่าท่อนี้จะเป็นท่อเดิมนะฮะเป็นท่อคู่ด้วยนั่นเองนะฮะก็ถือว่าโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งทีเดียวนะฮะส่วนคันนี้จะไม่ได้เป็น Pro Arm นะฮะบางคนจะสงสัยว่า Pro Arm คืออะไร Pro Arm ก็คือจะมีด้านหลังนะฮะ arm มาด้านหลังเนี่ยนะผมมาล้อหลังเนี่ยแค่ข้างเดียวนั่นเองนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นแบบ full arm <laughs> นะฮะคือจะเป็น arm สองอันนั่นเองนะฮะตำรวจมาจากไหนวะ ทำไมเสียงมันดังเหลือเกิน โอ้ตาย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 นะฮะ อันนี้ก็เป็นยางแบบเดิมนะฮะ คงไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เออ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองคล่อมดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไง อ่า นี่ครับ ลองคล่อมแล้ว อืม สตาร์ทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไมค์หน้ารถกันดีกว่าผมว่าไมค์หน้ารถจะเป็นยังไงนะฮะ ไมค์หน้ารถนี่ก็ถือว่าโอเคนะ นี่นี่จะมีเลขขึ้นด้วยนะฮะ มองซ้ายมองขวาก่อน ปื๊บ มานี่เลยดีกว่า นี่ก็ถือว่าโอเคนะ เออ นะฮะ เอาโอเค ไฟเขียวพอดีฮะ เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า อ่า โอเคฮะ <laughs> อาจจะเล่นยากนะฮะ โอเค ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้ที่เราได้ทำการ random ออกมานั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการลองรถกันดีกว่านะคุณผู้ชม อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทำ top speed เนี่ยภายในเมืองกันดีกว่า เออ ผมขี้เกียจไปไกลแล้วนะฮะ run ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผม run in อืม ถือว่าฟังได้แล้วรู้สึกเพราะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจัดการเลยดีกว่าครับผม อืม ไปเลยไปเลยไหนไปดูซิว่ามันจะขนาดไหนนะฮะ แต่สำหรับผมนะฮะ การออกตัวในรูปแบบนี้รู้สึกว่าจะช้ามากเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดที่เราจะทำ top speed แล้วนั่นเองนะฮะ แหม่ไฟแดงพอดีฮะ โอ้โห นี่ เนื้อตัวมอมแมมมากนะฮะ กว่าจะมาถึงตรงที่ทำ top speed ได้นี่มันต้องใช้เวลานานมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะฮะ โอ้โห ซีดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม อืม โอเคฮะ เยี่ยม แต่ร้อยแปดสิบนะฮะ ได้อยู่ประมาณ อ่า ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบได้นะฮะสำหรับรถ standard นั่นเอง อืม ก็ถือว่าโอเคนะ เออ standard ก็ได้มาประมาณร้อยแปดสิบแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแต่งรถกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูซิว่าหลังจากที่เราแต่งรถแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแต่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ มา เดี๋ยวเราจะไปแต่งรถกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับโลโก้คันนี้นะฮะ ชื่อคันนี้จะเขียนเลยว่า อาร์ วัน นะ อย่างแรกเลยมา เดี๋ยวเรามาซ่อมรถกันก่อนเลยนะฮะ นี่อันนี้เราอัปเกรดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เรื่องเบรกนะฮะ เบรกก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ ต่อมาคืออันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าเฟรมนะฮะ เฟรมด้านหน้ารถ นี่นี่ตรงล้อตรงนี้นะฮะ เนี่ยเฟรมด้านหน้ารถนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเฟรมด้านหลังรถนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเอาด้านหน้าก่อนดีกว่านะฮะ ด้านหน้านี่เราก็แต่งเป็นแบบ Kevlar ไปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังแน่นอนครับผมว่าด้านหลังเราก็ต้องเอา Kevlar ด้วยนั่นเองนะฮะ อันนี้จะมีการแต่งใส่พวกอ่าสติกเกอร์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาคือ จะเป็นสีรถนั่นเองนะฮะ ก็จะมีแค่สองสีหนึ่งเลยก็คือจะเป็นสีแบบ ลายแต่งนะฮะ อันที่สองก็จะเป็นแบบสีแดงนั่นเองนะฮะสำหรับ Yamaha เนี่ยเขาจะเน้นแค่ประมาณสองสีนั่นคือสีน้ำเงิน อ่า อันนี้จะเป็นสีของทางค่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกสีนึงก็จะเป็นสีแดงนั่นเอง ซึ่งคันนี้ผมขอเอาเป็นลายแต่งละกันนะฮะ เพราะว่ามีสติกเกอร์สติกเกอร์ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อมา Engine นะฮะ เลเวลร้อยนะฮะ แน่นอนนะครับ <laughs> ไม่ใช่เลเวลร้อยนะฮะ คือเราจะอัปเกรดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ เลเวลสี่นะครับ ต่อมาเรื่องท่อ ท่อเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน หนึ่งเลยคือ Standard อย่างที่สองนะฮะ จะเป็นอ่า Kevlar อันที่สามก็จะเป็น Kevlar เอ้ย อันที่สองก็จะเป็น Kevlar ส่วนอันสุดท้ายนะฮะจะไม่ใช่ Kevlar นั่นเอง ซึ่งผมจะเอาอันที่สองนะฮะนั่นคือ Akrapovic นั่นเองนะฮะเป็น Kevlar ด้วยนะฮะผมขอเลือกเป็นท่อนี้ดีกว่านะฮะต่อมาคือแตรแน่นอนครับผมว่าแตรเราจะใช้เป็นแตรลมเหมือนเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแตรทั้งนั้น ส่วนไฟนะฮะไฟเราจะใช้เป็นไฟสีฟ้า <laughs> ให้มันแยงตาเล่นนะครับ ต่อมาก็คือเอ่อเรื่องของป้ายทะเบียนนะฮะป้ายทะเบียนนี่เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเสียก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาป้ายทะเบียนออกอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะฮะก็คือเรื่องของสีอ่านี่สีนะฮะซึ่งใครที่ไม่พอใจสีนี้ก็สามารถทำการแต่งได้ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะออกเป็นสีอะไร เพราะว่าผมลองเลื่อนดูแล้วสีมันไม่ขึ้นเลยนะฮะหรือว่าเราอาจจะต้องเลือกเป็นแบบสี standard ก่อนสีที่มันมาให้กับรถตอนที่เราทำการ random มาอาจจะอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับ ต่อมานะฮะก็คือการเอากระจกข้างออกไปนั่นเองอ่าเรียบร้อยครับ ต่อมาก็อันนี้นะฮะโซ่โซ่อย่าลืมนะฮะต่อมาก็คือเรื่องอ่าป้ายทะเบียนออกไปนะฮะเรียบร้อย อันนี้ก็อัพเป็นเป็นของแข่งเลยนั่นเองนะฮะโอเคเทอร์โบแน่นอนครับผมเทอร์โบเนี่ยต้องอัพอยู่แล้วนะฮะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องล้อแม็กนะฮะแล้วก็เป็นสีนะฮะอะไรประมาณนี้เรื่องดีไซน์นะฮะซึ่งอันนี้อ่าผมขอไม่เปลี่ยนดีกว่านะฮะเราเราปล่อยไว้เลยดีกว่านะครับมาเราแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะเออนะฮะโอ้โหแล้วท่อมันออกตูดด้วย สุดยอดนะฮะไหนเราลอง burnout สักรอบหนึ่งนะฮะอือหือแล้วออกท่อคู่นะฮะโอ้โหสุดยอดโอ้โหมันสุดจริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง top speed กันเลยดีกว่าผมว่า top speed ของคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะหลังจากที่เราได้ทำการแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่เราจะทำการทำ top speed แล้วนั่นเองนะก็เป็นพื้นที่เดิมๆ <laughs> ไกลจากความเจริญนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะไกลความเจริญเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำ top speed ได้ที่ดีมากเลยนะฮะโอเคมาเว้ยรอบนี้นะฮะสำหรับเจ้า อาร์ วัน นะฮะอืมยิงไปปื๊บปล่อยไปแล้วครับการออกตัวนี้ถือว่าช้ามากๆเลยสำหรับผมนะฮะแล้วก็อืมยกหน้านะฮะยกไม่ขึ้น <laughs> ยกไม่ขึ้นด้วยโอ้โหแสดงว่ารถหนักน่าดูนะฮะโอ้เกียร์เจ็ด <laughs> โอ้ my god เกียร์เจ็ดฮะแต่อะไรสองร้อย สองร้อยแน่นอนสองร้อยอือหือมีต้นไม้ตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะ <laughs> นะฮะได้มาประมาณสองร้อยนั่นเองนะฮะหลังจากเราแต่งไปก็ถือว่าโอเคนะโหเพิ่มมาตั้งเท่าไหร่เพิ่มมาตั้งยี่สิบนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราถอยหลังกันนะถอยหลังก่อนอ่าเดี๋ยวทำทำ top speed อีกรอบนึงนี่ยกตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมอืมนี่โอ้โหพี่นี่ใส่ยกน้องอืมยกมานะฮะน่ายกไม่ขึ้นอีกแล้วฮะคุณผู้ชมโอเคเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยเกียร์เจ็ดแล้วฮะคุณผู้ชม สองร้อยแน่นอนสองร้อยสิมันไม่สองร้อย <laughs> โอ้โอ้ยไม่สองร้อยฮะคุณผู้ชมอือโอ้โหหลุดแมปแล้วนะ <laughs> หลุดทางแล้วโอเคนะฮะก็น่าจะเหยียบอยู่ประมาณเกือบสองร้อยนั่นเองนะฮะสำหรับเจ้า Yamaha R วัน คันนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราลองไปอีกที่หนึ่งดีกว่าครับผมว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่แน่มันอาจจะทำได้เกินสองร้อยก็เป็นได้ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราทำการทำ top speed อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะนั่นคือสนามบินนั่นเองนะฮะแหมตรงนี้นี่ถือว่าขาดไม่ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำ top speed กันไม่แน่รอบนี้เราอาจจะได้เกินสองร้อยก็เป็นได้นะฮะโอเคไปเลยครับอือ <laughs> โอ้ยสูงไม่หน่อยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บถอยก่อนถอยก่อนนะฮะอันนี้น่าจะถอยได้นะฮะแหม่ รถก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าสวยนะเดี๋ยวที่เราแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ถือว่าเป็นลายแข่งจริงๆเลยนะฮะโอเคครับอืมไปเลยครับคุณผู้ชมอืมเอาละฮะไปแล้วครับรอบนี้นะฮะต้องได้แน่นอนสองร้อยนะฮะสองร้อยอัพแน่นอนครับคุณผู้ชมโอเคยกหน้าไปเลยอืมยกไม่ขึ้น <laughs> มันยกไม่ขึ้นจะทำยังไงนี่เออเฮ้ยโอเค อืม โอเคเอายกขึ้นไหมไม่ขึ้นฮะอืมอยู่ประมาณสองร้อยได้แหละเนาะ top speed ที่เราเห็นอยู่นะฮะ โอเคอืมอ่าน่าจะได้สองร้อยครับ โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่านะฮะจะไปภูเขากันดีกว่าครับคุณผู้ชมอืมถอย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 ไอพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วรถน้องนี่มันระดับ first class พี่อุ๊ก <laughs> มันมีเสาตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะโอ้โห ผมบอกได้เลยถ้าเกิดผมไปสอบใบขับขี่นี่ผมคิดว่าผมคงไม่ผ่านแน่เลยนะฮะขับแป๊บๆก็ชนขับแป๊บๆก็ชนนะฮะโอ้โหรถพัง <laughs> โอ้สุดยอดนะฮะแม่มีควันออกมาด้วยคุณผู้ชมอือเป็นอะไรที่ดีเว้ยเฮ้ยนี่แม่งยิ่งกว่า Ghost Rider เฮ้ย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 โอ้โหตัดหน้าตัดหน้าอือเกือบแล้วเกือบแล้วเอาละครับมา <laughs> ควันขึ้นอย่างนี้มันจะไหวเหรอวะเนี่ยเฮ้ยมันต้องไหวสิน้องมันต้องไหวมันต้องไหวมันต้องขึ้นให้ได้ มันจะไปถ่ายรูปกับป้ายฮอลลีวูดครับคุณผู้ชมอืมมันต้องไปให้ได้นะคุณผู้ชม มันต้องไปได้ป้ายอยู่ไหนนะนี่ตรงนี้ฮะอือโอเคนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไหลอย่าไหลอย่าอย่าโอเคฮะแหมนึกว่าจะไหลครับคุณผู้ชมเฮ้ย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 เอาเอาเอา <laughs> ปีนต้นไม้เฉยเลยนะฮะอือรถก็แรงนะเนี่ย แล้วก็แล้วก็ <laughs> มันติดต้นไม้อะจะทำไงวะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยทำอะไรกันครับผมเอ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ยอือ แถวนี้ไม่มีอะไรน่าดูครับไหนไหนไหนโอ้ยป้ากำลังเซลฟี่เลย โอ้โหป้าโอ้โหอ้าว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 ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อ้าวป้าอืมป้ายิงฮะคุณผู้ชมสำหรับผู้หญิงแล้วเราเราเราจะไม่ใช้อาวุธนะฮะเราจะไม่ใช้อาวุธ ป้ายังไงยังไง อืมอืมอืมยิงยิงยิงเหรอยิงเหรอเฮ้ยยิงยิงมึงยิง <laughs> สไลด์เลยฮะคุณผู้ชมอืม <laughs> เอายังไงลุกลุกลุกขึ้นมามึงมึง ลุกขึ้นมามึงใส่เกงในสีอะไรเนี่ยอ้าวสไลด์แล้วจ้าสไลด์แล้วอ้าวอ้าวอ้าวมึงเห็นตรงนี้เป็นสไลเดอร์เหรอเดี๋ยวก่อนฮะคุณผู้ชมมันยังไม่ฟังเราฮะคุณผู้ชม อืมหยุดหยุดอืมอืม เอาเฮ้ยพนุ่ม มึงไม่คิดจะไปดู <laughs> มึงเซลฟี่กับอะไรวะฮะมึงเซลฟี่กับอะไรเนี่ยสวัสดีฮะตาย <laughs> มึงโดนมากี่หลุมไหมเนี่ยไอ้ทำไมรู้สึกมีเฮลิคอปเตอร์มาอืมโหนี่ <laughs> มึงโดนมากี่หลุมวะเฮ้ยอืมอืมมึงเสียงดังนะเสียง <laughs> มึงโดนมากี่หลุมวะเนี่ยทำไมหน้ามึงเถื่อนจังวะฮะโอ้สุดยอด <laughs> ถ้าหน้ามึงเถื่อนเหลือเกินนะไหนไหนไหนเล่นอะไรเนี่ยโอ้โหสวัสดี Socialcam เลยนะฮะไหนวันนี้มึงอยู่หน้า wallet หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ตายตายอ่ะนึงนึง <laughs> อ่าโตเก่งนะฮะสงสัยโตเก่งตาค้างเลยทีเดียวตาตาค้างเหรอตาค้างเหรอโอ้โหหลับ <laughs> หลับเลยทีเดียวคุณผู้ชมอืมบ่งบอกเลยก็ผมว่าแม่ง อาการหนักจริงๆนะฮะสงสัยไม่ได้โดนไหลหลุม <laughs> ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะฮะโอ้บุ๊บบุ๊บอืมบุ๊บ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 โอ้โห โอ้โห โอ้อาวันโอ้ยนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหตาย นี่คือประสิทธิภาพของ อาร์ วัน นั่นเองนะฮะสามารถโอ้โหขับได้โอ้โหสไลด์ไปไกลเลยเว้ยสไลด์ไปไกลแล้วเป็นลานคอนเสิร์ตนี่ว่าคุณผู้ชม โอ้ อาร์ วัน เรานี้น่าจะขับได้นะฮะในงานคอนเสิร์ตนี่ อาร์ วัน เราก็ไปทุกที่นะฮะไหนไหนไหนโอ้โหคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอย่างนี้ อาร์ วัน ไม่เคยพลาด อาร์ วัน ไม่เคยพลาดนะฮะ ไหนอืมอืมลงโอ้โหมีลานจอดรถแถวนี้ด้วยนี่สุดยอดนะฮะเฮ้ยโอ้โหน้องสาวจุกรูโอ้จอดแป๊บอืมน้องสาวไปกับพี่ไหมจ๊ะปีนก่อนปีนก่อนคุณผู้ชมอืมฮัลโหลน้องสาวแหม ไงพี่เนี่ยพี่มีรถนะพี่รถพี่อยู่ข้างล่างเนี่ยยังไงโอ้โห เอาไงฮะฮะ ฟังไม่รู้เรื่องมึงด่ามึงด่ากว่าเฮ้ยเอาเอาบ่เอาบ่อืม อู้มึงนี่แม่งโหดว่ะแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหหัวโคกเลยเดียวนะฮะได้รับเงินด้วยอืม อย่าอย่าอย่าซ่าเหยียบนมอืมอืมนี่นี่ก็เหมือนกันถีบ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 อืมแม่ไปกับพี่ก็บอกดีๆน้องเด้อแม่แถวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ สวยงามอลันตาเหลือเกินโอ้สไลด์สไลด์สไลด์ โอเค ด้านหน้านั้นหน้าเหาะมากครับคุณผู้ชม โอ้ นี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดิบแป๊บพี่ดิบแป๊บอืมนะฮะโอ้โห อืมสุดยอดนะฮะสำหรับ อาร์ วัน เรานะฮะสามารถห้อยโหนตีลังกาได้ <laughs> โอ้ อืมเป็นยังไงล่ะรถพี่นะมันแรงน้องอ่า ยิงยิงมันให้หมดนะฮะยิงมันให้หมดอ่าโอ้โห นี่เข้าเมืองเลยใช่ไหมอืมเข้าเมืองไปที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของเมืองก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โอ้นี่ใกล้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 ๆที่เราเลยนี่ว่ะเดี๋ยวก่อนนะเลี้ยวแป๊บอืม <laughs> ขับไปขับมารถควันขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมเอ้า เฮ้ย เฮ้ยป้า อีป้าเอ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 า อืมยิงนะยิง เรื่องนี้มันต้องยิงอืมมันต้องยิงอ้าวป้าผิดแล้วโอ้โห นะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นลานจอดรถใช่ไหม อืมเหาะได้ไหมเหาะ <laughs> เหาะไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นลานจอดรถเฉยๆอืม อืม <laughs> ยังกับ Ghost Rider นะฮะแต่ Ghost Rider นี่เขาเป็นสีแดงใช่ไหมนี่เราสีขาวฮะคุณผู้ชมอืมเห็นนะ นี่โอ้โหเท่เหลือเกินนะฮะรถใกล้จะพังแล้ว <laughs> โอ้ นะฮะปีนขึ้นคงจะไม่ไหวแล้วมั้งอย่างนี้นะฮะ อืม อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบไป เกือบแล้ว เกือบแล้วโอ้เด้อ อืมขับขนาดนี้นี่มึงจะดับเลยหรือเปล่านะฮะก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> ดูสภาพรถนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมแล้วก็อยากให้รีวิวรีวิวรถคันอื่นๆนะฮะผมสามารถทำการ request มาข้างล่างใต้ description ได้เลยนะฮะสำหรับในวันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ